พี่เบิร์ดก็มีความทุกข์เหมือนกับทุกๆคนนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็น คือเราเป็นคนเกิดมาตั้งแต่เช้าก็ต้องเจออะไรที่ใช่บ้างไม่ใช่บ้างหมายความว่าอันนั้นจะแปลว่าความทุกข์หรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่บางครั้งความผิดหวังก็ต้องเกิดขึ้นความเสียดายก็ต้องมีความทุกข์เกิดจากการที่เราต้องแยกจากคนที่เรารักคุณแม่หลับไป ก็ต้องทุกข์แต่ก็ต้องเข้าใจว่าท่านต้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ คือพี่เบิร์ดคิดว่า ความเข้าใจเป็นอาวุธที่จะคุยกับความทุกข์ให้รู้เรื่องครับความเข้าใจสติของเราเท่านั้นเองที่จะคุยกับเขาเพราะว่าความทุกข์เขามาคู่กับความสุขสุขแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็เจอทุกข์อีกแล้วทุกข์แป๊บเดียวก็อยู่ไม่นานเดี๋ยวก็ไปสุขอีกแล้วถ้าเราเชื่อแค่นั้นนะครับ balance ดีๆเบิร์ดก็ไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่คน professional ไม่ได้ปฏิบัติมากมายแต่เบิร์ดคิดว่าความเข้าใจที่เราเข้าใจ คนอื่น แล้วเรานำมามองตัวเราเบิร์ดก็คิดว่าในหลายๆอย่างเรายังดีกว่าอีกหลายๆคนและอีกหลายๆคนก็ยังดีกว่าอีกหลายๆคนเพราะฉะนั้นมองดูแล้วถ้ามองบวก เอาความเข้าใจใส่เข้าไปซะทุกเป็น10เรามีความเข้าใจ1อย่างน้อยทุกก็เหลือ9แล้วครับถ้าเรามองทุกเป็นแค่1เรามีความเข้าใจก็ลบทิ้งเลยครับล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 บขีดบวกเข้าไปแทน มันไม่ง่ายหรอกครับมันยากแต่ลองทำดูสิครับ